เป้ยพูดถึงจากกรณีที่ทางด้านเป้ย ปานวาด เหมมณีได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อด้วยน้ำเสียงสั่นคลอยอมรับว่าแตกคอหนิง ปณิตา และกระแต ศุภักษรที่ไม่เคยคุยกันมานานกว่า 1 ปี เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ โดยทางด้านเป้ย ปานวาดได้ออกมายอมรับว่าแยกตัวออกมาแล้วตอนนี้ก็คือทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ไม่ได้คุยกันมาปีหนึ่งแต่ธุรกิจก็ยังทำด้วยกันอยู่เหมือนเดิม โดยมีเมย์เป็นตัวกลาง ตอนนี้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมคิดถึงเพื่อน แต่อยู่ในจุดที่แยกออกมาเพื่อความสบายใจ โอกาสที่เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เราก็ตัดสินใจที่จะออกมาเอง รักเพื่อนมากไม่อยากเสียเพื่อน แต่มันยังมีความรู้สึกดีๆ มันตัดไม่ขาด เดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านเขา ได้ยินเสียงเขา เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็คิดถึงเสียงนี้จังเลยเนาะ ตอนนี้ก็ยังรักเหมือนเดิม แต่ว่าก็อยู่ในจุดที่แบบรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่า เราแยกออกมาดีกว่าก็สบายใจแล้ว ซึ่งงานนี้หลายคนสงสัยว่าสาเหตุที่เป้ย ปานวาดแตกคอเพื่อนรักหนิงกระแตคืออะไร โดยครั้งหนึ่งมดดำคชาภาหลุดพูดประเด็นดังกล่าวในรายการแฉทำนองที่ว่าหนิง ปณิตาด้วยความรักเพื่อนก็ไปช่วยเพื่อนจัดแจงเรื่องสามีเขาแต่พอเวลาสามีเมียเขาดีกัน แต่สุดท้ายก็กลายเป็นหมาหัวเน่ารวมในถึงช่วงที่มีการเกิดปัญหาแรกๆมีการเลือกด้วยว่านางร้าย ได้กุข่าวว่าตัวเองถูกสามีบีบคอด้านเพื่อนรักออกมาช่วยปกป้องเต็มที่ แต่สุดท้ายไม่ใช่ความจริงกลายเป็นวงแตกจนถึงขั้นมองหน้ากันไม่ติด